แอมมี่เขาออกมาบอกนะครับว่าล่าสุดเนี่ย ผมโดนยกเลิกงานคอนเสิร์ตไปงานหนึ่งครับ ด้วยเหตุผลสั้นๆว่าผู้ใหญ่เขาไม่สบายใจ ถ้าหากมีลูกค้าท่านใดอยากยกเลิกด้วยเหตุผลนี้ ให้แจ้งผมมาได้เลยผมเข้าใจและไม่โกรธกัน ผมยินดีคืนเงินมัดจำให้เต็มจำนวนนะครับแฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเรา นี่ฮะคุณผู้ชมครับคือแน่นอนพอคุณแอมมี่โพสต์แบบนี้ออกไปก็มีคนมาให้กำลังใจเนี่ยต้องใช้คำว่าล้นหลามนะครับ ต้องใช้คำว่าล้นหลาม แต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นจุดอ่อนของสังคมไทย มันเป็นจุดอ่อนของสังคมไทยจริงๆว่าศิลปินดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงหากมีจุดยืนทางการเมืองชัดเจนในสื่อเนี่ย มีผลกระทบต่องาน ไม่ว่าข้างไหนนะครับอันนี้ว่ากันตามตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้านหนึ่งเวลามีการแบนผลงานศิลปิน ฝ่ายตรงกันข้าม จงจำไว้เสมอครับเหรียญมีสองด้านด้านของตนเองก็จะถูกกระทำด้วยเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไหมฮะผมยกตัวอย่างเช่นง่ายๆว่ามวลชนจำนวนหนึ่งสมมุติว่าไปแบนคุณนกสินใจซึ่งเข้าใจว่ามีจุดยืนทางการเมืองอยู่คนละฝั่งกัน ฝั่งของ มวลชนที่เคียงข้างคุณนกสินใจก็จะแบนแอมมี่เดอะบอททอมบลู เมื่อต่างฝ่ายต่างสร้างวัฒนธรรมการแบนศิลปินดาราที่อยู่คนละฝั่งกับตนเองเนี่ย มันก็จะเกิดทั้งคู่เพราะเหรียญมีสองด้าน โดยข้อเท็จจริงแล้วไม่ควรมีใครแบนใครนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู แค่นั้น ไม่ชอบก็ไม่ต้องสนับสนุนไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตาม อารยะขัดขืนไปแบบนั้น เพราะทันทีที่แบนอีกฝ่ายอีกฝ่ายก็จะแบนฝั่งนี้ มันเลยเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเลยเป็นเวรกรรมของศิลปินดารานักแสดงนะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ฝ่ายไหนท่านจะถูกฝั่งตรงกันข้ามในแบนทันทีเพราะคนไม่แยกแยะผลงานการแสดงกับจุดยืนทางการเมือง เห็นไหมครับ วันนี้ก็เป็นแอมมี่เดอะบอททอมบลูเขาก็ได้รับผลกระทบ เขาบอกว่ามีเจ้าภาพแม้ว่าใจเขาจะค่อนข้างใหญ่นะฮะเขาบอกว่า หากเจ้าภาพคนไหนไม่สบายใจเนี่ยบอกผมเลยผมไม่โกรธเข้าใจกันดี และผมยินดีจะคืนเงินมัดจำให้ด้วย ให้เต็มจำนวนด้วย เอาใจเขาได้ แต่เขาก็ไม่ควรได้รับผลกระทบแบบเนี้ย เขาไปเล่นดนตรีเขาไม่ได้ไปร้องเพลงชูสามนิ้วซะที่ไหนเขาก็ไปร้องเพลงตามที่เจ้าภาพเขาขอให้เขาร้อง นึกออกไหมครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปินดารานักแสดงไม่ว่าอยู่ฝ่ายไหนนะก็ได้รับผลกระทบหมด คือมันไม่ควรมีแบบเนี้ย ทำไมครับทำไมประเทศไทยคือเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดูไง คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ ไม่งั้นเนี่ยมันเป็นมันกระทบสองฝั่งอะ ไม่ควรมีผมคิดว่านะครับนี่เป็นความเห็นผม ผมคิดว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู บางคนเล่นหนังดีแต่ความคิดทางการเมืองเขาอาจจะอีกแบบนึงไง บางคนร้องเพลงเพราะความคิดทางการเมืองเขาอีกแบบนึงก็ต้องแยกแยะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งสร้างวัฒนธรรมแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็สร้างเหมือนกันคนซวยเมื่อกี้จะใช้คำว่าคนซวยเนี่ย คือศิลปินดาราทั้งนั้นน่ะอีกหน่อยก็จะไม่มีศิลปินดาราคนไหนออกมา แสดงจุดยืนทางการเมืองเลย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ